ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์อัปเดตประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2565 นะครับ หลายคนนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วที่บัตรเนี่ยแจ้งว่าจะหมดอายุเดือนตุลาคมปี 65 นี้นะครับ ซึ่งเป็นรายปัจจุบันจะต้องคืนบัตรในเดือนตุลาคมนี้หรือไม่ คลิปนี้จะอัปเดตชัดๆนะครับ จะต้องดูให้เข้าใจให้ได้เลยนะฮะ หากคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับ อยากจะพูดคุยกับสตางค์สามารถไปเพิ่มเพื่อนพูดคุยได้นะครับ ด้วยการสแกน QR code นี้ หรือว่าจะพิมพ์ ID Line นะครับ ด้วยการเพิ่ม @ แล้วตามด้วยสตางค์มีเดียครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหลายคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วในบัตรเนี่ยแจ้งว่าจะหมดอายุตุลาคมปีนี้ก็กังวลว่าเอ๊ะจะหมดอายุแล้วต้องคืนบัตรหรือไม่นะครับ ทางเพจเขาบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ได้หมดอายุตามที่แจ้งบนบัตร นั่นหมายความว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องต้องรอว่ารัฐบาลเนี่ยจะประกาศวันไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้ารัฐบาลประกาศว่าวันที่ 1 มกราคมเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ในบัตรประชาชน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะหมดอายุวันสุดท้ายคือ 31 ธันวาคมประมาณ 4 ทุ่ม แต่สมมุติว่าเลื่อนมาไวขึ้น สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะใช้วันที่ 1 ธันวาคมสมมุตินะครับ ใช้ในบัตรประชาชน 1 ธันวาคม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณใช้อยู่เนี่ยก็จะหมดอายุวันที่ 30 กันยายนตอน 4 ทุ่มประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วมันเขียนว่าหมดอายุตุลาคมนี้ไม่ต้องกังวล รอรัฐบาลประกาศนะครับ รอรัฐบาลประกาศว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์รอบใหม่เมื่อไหร่ หากคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หรือว่าจะไปถามในไลน์ได้ก็ไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนด้วยการสแกน QR code หรือว่าเพิ่ม ID Line พิมพ์ @ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับ อยากติดตามข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนสัปดาห์แรกในเดือนสิงหาคมนี้จะยังไลฟ์สดในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม และอาทิตย์ต่อๆไปจะกลับมาเป็นวันเสาร์เวลาเดิมครับ 4:30 ถึง 5:30 และเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ